เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพากย์เกมฟุตบอลแดงเดือดหงส์แดงลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แบบแค่เอาขำๆนะครับ ก็วันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ และตอนนี้นักเตะกำลังเดินเข้าสู่สนามกันครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝั่งครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาแล้วในระบบของ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นดาวิด เดเคอา เซนเตอร์สองคน เซนเตอร์ฝั่งซ้ายเป็นแฮร์รี่ แม็กไกวร์ เซนเตอร์ฝั่งขวาเป็นราฟาเอล วาราน แบ็คขวาใช้เป็นอารอน วันบิสซาก้า แบ็คซ้ายใช้เป็นลุค ชอว์ กองกลางตัวรับหนึ่งตัวครับ ใช้เป็นเนมายา มาติช และกองกลางเพลย์เมเกอร์สองตัวใช้เป็นพอล ป็อกบา และบรูโน่ เฟอร์นันเดส ส่วนสามประสานแดนหน้าครับ ใช้เป็นโรนัลโดและเจดอน ซันโชเป็นปีกซ้ายปีกขวาครับ และเอดิสัน คาวานี่เป็นกองหน้าตัวเป้าครับ ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกัน ผู้รักษาประตูเป็นอลิสัน เบเกอร์ เซนเตอร์สองคนเป็นแนทฟิลิปและเวอร์จิล ฟานไดค์ แบ็กซ้ายแบ็กขวา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และแอนดรูว์ โรเบอร์สัน กองกลางสามคนครับ กองกลางตัวรับใช้เป็นฟาบินโญ และกองกลางด้านบนสองคนใช้เป็นนาบีเกตาและจอร์แดน เฮนเดอร์สันครับ วันนี้สามประสานใช้เป็นมาเน่ ซาร่า และวิร็อก โอริกี้ครับ เริ่มเกมครับ แมนยูเคลียร์ก่อนนะครับ พอป็อกบา วันบิสซาก้า เจดอนซันโชหนีโรเบอร์สันไปครับ สวยครับ แล้วเจดอนซันโชยิง ไม่ โอ้โห โอกาสทักทายครั้งแรกในเกมนี้ครับ โอ้โห เจดอนซันโชได้ไปคนเดียว หนึ่งหนึ่งเลยครับ มีความน่ากลัวอันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย บรูโน่ เฟอร์นันด์จะเปิด เปิดไปที่เสาแรกครับ โรนัลโดโขกไม่ได้ครับ เฮนเดอร์สันเก็บได้ จ่ายไปติดแล้วได้อยู่ครับ เนฟฟิลิป วิรอโอริกี้ จะได้เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันเสียบอลให้ป็อกบา ป็อกบาไปเองสองคนครับ มาเน่ มาเน่ไปครับ มาเน่ไล่ตามป็อกบาเปิดเข้าไป โอ้ไม่ได้ลุ้นอะไรครับ แล้วโอริกี้ โอริกี้ให้กับซาดิโอมาเน่ มาเน่ให้กับเวอร์จิล ฟานไดค์ นาบีเกต้าถ่ายบอลกันเร็วครับ เกต้าไปคนเดียว หลุด หลุดเดียวครับ ว่าไง โอ้โห ติดดาวิด เดเคอาร์ครับ อืม ยิงเรียบไปหน่อยครับ เดเคอาเปิดบอลยาวมา โรเบอร์สันโขกได้ ติดวาราน ป็อกบา ซานโชครับ ซานโชดูฟาบินโญ ฟาบินโญว่าไงครับ แล้วเปิดไป โอ้โห โรนัลโดยัง วันวิสาก้าครับ มาต่อครับ เนมายามาติช มาติช โนรูมต้องถอยไปหลังครับ วาราน เปิดไปที่ ให้กับ ไม่ได้ครับ แล้วแม็กไวร์ครับ เอซันคาวานี่ คาวานี่เสียบอล ซานโชยังได้อยู่ ติดติดครับ ในฟิลิปว่าไง ในฟิลิปไม่ถึง ซานโชไม่ได้ยิงครับ โอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับ แล้ววันบิซาก้า ทุ่มให้กับคาวานี่ คาวานี่ให้กับเจเดซันโช คาวานี่ครับ ไม่ทันครับ โรนัลโดโขกให้คาวานี่ แล้วคาวานี่วิ่งไม่ทันครับ ผ่านไป สิบเจ็ด นาทีดูว่าโอกาสก็คนละลูกแบบ ก็ถือว่าได้ลุ้นทั้งสองทีมครับ มาต่อครับ มาติเซียบอลให้กับเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันจ่ายให้กับซาดิโอมาเน่ เกตาวิ่งนำทางแต่ไปเองครับ มีเกตาวิ่งออกขวาอยู่นะครับ แต่ซาร่าไม่ให้ครับ เดคาเปิดไป ว่าไงครับ ป็อกบา ป็อกบา มาติช มาติช ให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดส ติดมาที่ลูกชอ โรนัลโด โรนัลโด นัวฟาบินโญ แล้วให้บรูโน่คืนครับ โอ้โห ยิงต่ำไปหน่อยครับ อลิซอน ได้เซฟอีกแล้วครับ เปิดขึ้นไปด้านหน้า มานี่ ดูวันนี้มาติดฟิตๆนะครับ <laughs> มันเป็นเกมครับ มันก็เลยเขาจะดูฟิต แต่ถ้าของจริงผม เขาก็อายุเยอะแล้วครับ ก็ปอกบาเสียฟาวครับ ปอกบาเสียฟาวครับ เป็นยังไงครับ อ๋อ ไปเข้ากับซาดิโอมาเน่ครับ ก็มาติดนะครับ ก็ผมคิดว่าเขาเป็นกองกลางรับที่ดีคนหนึ่ง แต่มาแมนยูแล้วคืออายุเขาเยอะแล้วด้วยครับ ก็เลย มีข้อเสียครับ ที่เขาช้าแล้วก็อายุเยอะครับ อ้าว แล้วโอริกี้โดนไปอีกคนนึงครับ วารานเอาความสามารถสามารถเฉพาะตัวได้สูงนะครับ เดเคอา เดซ่ากับวาราน วาบิสก้า วาบิสก้าเสียบอลครับ โอริกี้ โอริกี้ให้กับซาร่า ซาร่าไม่ได้ยิงครับ ติดแม็กไวร์ เดินขึ้นหน้าไป นาบิเกตา เกตา ให้กับโอริกี้ โอ้โห ไม่ได้ยิงครับ ซาลาได้บอลอยู่ ให้กับเกตา ติดแม็กไวร์ครับ แล้วจะสวนได้ไหมครับ คาวานี่ เจดอนซานโช จ่ายบอล สั้นไปหน่อยครับ ป็อกบา ป็อกบาใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้ว จาดอนซานโช โอ้โห ยิงหลุดกรอบไปครับ เกิดเหมือนกันครับ ลิเวอร์พูลครับ ดูครับ ยิงหลุดเสาไปเองครับ แล้วอลิซอน บอลยาวไปที่โมซาลา โมเมดซาลาไม่ได้ครับ มาติช โรนัลโด โรนัลโดให้กับบูโน่แฟร์นันด์ บูโน่แฟร์นันด์รอเพื่อน แล้วไปเองครับ ไปได้ด้วย ไปได้แล้วยิงครับ โอ้โห อลิซอนตรงมืออลิซอนครับ อลิซอนบอลยาว ไปให้กับโมซาลา โมซาลาไม่ได้ครับ ป็อกบา แม็กไวร์ วันนี้บอลจะไปออกป็อกบาบ่อยหน่อยครับ ผมคิดว่า อย่างวันนี้ครับ โซชา เอ ไอ เขา เป็นอย่างนี้ครับ น่าจะวิเคราะห์มาให้ป็อกบาได้บอลเยอะครับ จริงๆ อย่างเช่น ราฟาเอล วาราน อย่างนี้ ผมคิด ข่าวในข่าวเขาก็ นักเตะเขายังเจ็บอยู่นะครับ แต่ อันนี้เป็น เอ ไอ ครับ เขาก็เลยเอานักเตะที่คิดว่าฟิตที่สุดลงมา ก็วารานก็ฟิตหนึ่งในนั้นแล้วโรนัลโดมาต่อครับ ฟาบินโญ เอาไม่อยู่ ฟาบินโญ ชนได้ครับ ในความใหญ่บังโรนัลโดไว้ นาบีเกตา โมซาลา โมซาลาไปเองสองคนนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลา โมฮัมเหม็ดซาลา โอ้โห เกิดไปแล้วเหมือนกันครับ อืม คือ ดี เค อาร์ ขาตายแล้วเมื่อกี้คือไปไม่ทันแล้วครับ เกิดไปเหมือนกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกแค่ไม่ถึงนาทีครับ ว่าไงครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ เปิดไป ไม่รู้อะไรครับ ทดเวลาสองนาทีครับ อ๋อ คาวานี่ล้ำหน้าด้วยครับ และฟิลิป เปิดไป ให้กับฟาบินโญ ฟาบินโญคืนซาร่า นาบีเกตา วันนี้เทรนต์ไม่ค่อยได้ขึ้นเลยนะครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ จริงๆถ้าเป็นของจริงผมคิดว่าเฮนเดอร์สันน่าจะได้มาเล่นฝั่งขวา ที่ได้ช่วยโมซาร่าแล้วก็อย่างเช่นเทรนต์อย่างเงี้ยครับ น่าจะช่วยกันแต่อันนี้เป็นเกมนะครับ ก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลก็อย่าด่าผมนะครับ พอดี แล้วแฟนแมนยูด้วยครับ อย่าว่าผมนะพอดี ผมแค่ ให้บอทมันเล่นเองครับ ผมไม่ได้ไปแตะอะไรมันเลยครับ ก็เลย บอทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วครึ่งหลังเริ่มมาแล้วครับ ซาดิโอมาเน่ มาเน่ให้กับฟาบินโญ ฟาบินโญล็อกหนึ่งที่ให้กับโอริกี โอริกีให้กับโรเบอร์สัน เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันเปิดเข้าไป ผมไม่ได้โขครับ แม็กไวร์โขออกมา ฟาบินโญเก็บได้ วารานเคลียร์ทิ้งออกไป คาวานี่ เจดอนซานโชครับ ซานโชใช้สปีดวิ่งไป ได้ยิงไหม ได้ยิงไหม โอ้ ฟันได้สลัดแต่ยังได้อยู่ครับ ไปที่ฟันบิซาก้า วันบิซาก้า โดนเนฟิลิปฉกครับ ให้คืนอลิซอน อลิซอนเปิดบอลยาวมาไม่ได้ครับ บูโน่ แฟร์นันเดส โรนัลโด โรนัลโด โอ้โห วันนี้อลิซอนได้ออกแรงเซฟเยอะมากเลยครับ แล้วให้เนฟิลิป เนฟิลิป เทรนต์ เทรนต์ให้ฟาบินโญ นาบิเกตา นาบิเกตาไปได้ครับ แล้ว ซาร่า ซาร่า ล็อกหนึ่ง โอ้โห ยังได้อยู่ครับ เดเคอา แต่คุมไว้ทันครับ เดเคอาเปิดบอลยาวไป เจดอนซันโช ไม่ถึงคาวานี่ครับ ให้ฟิลิป เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เปิดบอลเปลี่ยนแกนไปครับ โรเบอร์สัน อุ้ย แล้วเกือบเสียบอลนะครับ โอ้ แล้วได้ฟาวครับ ยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับ โรเบอร์สัน เปิดไปให้กับโมซาร่า วันนี้โมซาร่าต้องถอยลงมาต่ำมากเลยนะครับ ผมดูจากเกมแล้วนี่ เทรนต์ เทรนต์เปิดเข้าไป โอ้เกือบเหมือนกันครับ โอริกีได้โขครับ โอ้ได้โฉบ โฉบนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เข้าครับ ก็โขก น่าจะโขกเลยครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับ เปิดมา ปอกบา ปอกบา บอลลงได้ มาติช ปอกบา ปอกบา มาติชยังได้อยู่ มาติช โดนแย่งครับ แล้วซาร่า โอริกี้ โอ้แต่ โอ้ย แล้วซาร่าได้ครับ ซาร่าไป ไปเลยยังไงครับ ไปแล้วยิง เอ เค อาร์ ยังตะคุบได้ครับ ปอกบา ปอกบา เอาไม่รอดครับ แล้ววารานช่วย ว่าไง โม โอ้โห ยิงติดครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็นรับเป็นลูกครับ โรนัลโด บูโน่ เฟร์นันด์ บูโน่ เฟร์นันด์จ่าย โอ้โห ติดในฟิลิปครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ซาดิโอ มาเน่ มาเน่เจ็บมาติดชน บูโน่ เฟร์นันด์ คริสเตียโน โรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด เปิดเข้าไป จาดอน ซานโชได้โข แล้ว ฟานไดต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับ ไม่ขอโทษทีครับเป็นโรน่าจะเป็นโรเบอร์สันครับแล้วมาต่อครับคาวานี่ เจดอนซานโชซานโชเปิดเข้าไปแล้ว โขกออกมาทีครับลิเวอร์พูล เจดอนซานโชเสียบอล แล้วไปครับเป็นเกมสวนโมซาร่าสองต่อสอง โอริกี้โอริกี้วาลาทันไหมครับ โอ้ บอล พอดีเจอวารานบังก็เลยต้องยิงแบบไม่ได้แต่งครับ วารานเร็วครับ เราดีเคอาร์เปิดขึ้นไปด้านหน้า คาวานี่โคกมา ไม่ถึงบูโน่คราวนี้ยังได้อยู่ โอ้แต่เสียบอลครับแล้วบูโน่เอามาได้คริสเตียโนโรนัลโดยิงติดเทรนครับ โอ้โหแล้วลูกชอมือเดียวด้วยครับ จะเปิดเข้าไปครับ ชอเปิดเข้าไป มีอะไรครับคุกกี้คุกกี้อยู่หน้าประตูโอ้ย โอ้โหเกินเหมือนกันครับป็อกบา ไล่ตามอยู่เกต้าจะเปลี่ยนรับเป็นลุกได้ไหมครับติดมาติช ซานโช ป็อกบา มาติชมาติชครับ ป็อกบา ป็อกบาโขแล้วซานโชพลิกได้ ยิงไหมครับ โอ้โหแต่ฟันได้เคลียร์ไปได้ ไม่ได้เคลียร์ทีครับ และมีการเปลี่ยนตัวครับเอา มินามิโนะกับเอเลียสแทนใครสักกี่คนนี่แหละ น่าจะเป็นเฮนโด เฮนเดอร์สันกับ โอริกีหรือเปล่าเนี่ยแหละครับผมก็มองไม่ทันนะครับขออภัยด้วยครับ แล้วมาแล้วครับลูกชอ โรนัลโด โรนัลโด โรนัลโดไปเอง เปิดเข้าไป บูโน่เฟร์นัน บูโน่เฟร์นันเดสยิง โอ้โหแต่ฟันได้เคลียร์ครับ แล้ว แมนยูมีเปลี่ยนตัวเอาเตียโก้ออกแทนเจดอนเฮนเดอร์สัน และแมนยู ได้เอาลูกชอออกและใช้อเล็กเตเลสลงมาครับ แล้ว ไม่ได้ครับ คำนี้เปิดไปติดครับแล้วบูโน่เฟร์นันเดสจะเปิดเข้าไป บูโน่เฟร์นันเดสเอ้าคริสเตียโนโรนัลโดยิงเข้าครับ โอ้โห จักรยานกลางอากาศเลยครับ โหแล้วอีกห้านาทีครับไม่รวมทดเวลา จะเป็นยังไงครับ ต้องพลิกแผ่นต้องพลิกผืนสนามแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับ ต้องชมเลยนะบูโน่ โอ้โหเปิดเข้าไป ดูครับบรูโน่เปิดเข้าไป แล้วโรนัลโดครับ พระเจ้าครับ นี่เขาคือ นักเตะที่เก่งที่สุดในวงการเทียบเท่ากับเลโอเนลเมสซี่เลยครับ สองคนนี้คือเป็นระดับเทพเหมือนกันครับ แล้วโรนัลโดวันนี้ยิงได้โหดจริงๆครับ เรามาต่อครับ โรนัลโดเปิดไปที่ คาวานี่ครับ โอ้โห ล้ำหน้าครับ ล้ำมือครับ โอ้ มาซียาว มาซียาว อ๋อ เอาคาวานี่ออกแทนมาซียาวนะครับ ก่อนที่อันนี้ แล้วดอนนี่ฟันเดอเบกได้ลงครับ มาแทนกับเจดอนซานโชครับ จะรูปรูปแบบน่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วเปิดมาอลิซอน น่าจะฟันเดอเบกมาเพื่อนี้ครับ มาช่วยในเกมแล้วครับ แล้ววาราน ให้ไปที่ป็อกบา ป็อกบา บรูโน่ แฟร์นันด์ บรูโน่ แฟร์นันเดส บรูโน่ แฟร์นันเดสเสียบอล โมซาเมซาร่า แล้วเกตา เกตาพาบอลไปเอง เกตาเสียบอลให้กับโรนัลโด โรนัลโดเปิดไปที่ว่าให้คาวานี่ แต่คาวานี่ โอ้ มาซิยาว ขอโทษทีครับ มาซิยาว <laughs> พี่แกใส่ล้ำหน้าจริงๆนะครับ สองรอบแล้ว แต่เขาก็เป็นเหมือนหน้าฟอลนายครับ ก็ต้อง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ทำไมในเกมเขาก็ล้ำ แล้วมาครับ นาบิเกต้า วิลอโอริกี ให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่า มินามิโนะ โอ้โห ไม่ได้ครับ แล้ว โอ้เกต้าล้ำด้วยครับ อาจจะโดนเกต้าแล้วล้ำครับ แล้วทดเวลาหมดแล้วด้วย แล้วจบเกมครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จาก ลูกจักรยานกลางอากาศของคริสเตียโนโรนัลโดครับ เป็นลูกที่สุดสวยครับ ในนาทีที่ แปดสิบห้า ครับ ก็ ผมขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรประการใดผิดไป ผม ผมเพิ่งพากย์ครั้งแรกครับ ก็ ผม ขอโทษนะครับ ที่พูดบางทีพูดอาจจะ พูดไม่ดีอะไรอย่างนี้ ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดี ก็รู้เรื่องเรื่องบอลก็ไม่ได้แบบ professional อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ทำคลิปนี้มาเพื่อความบันเทิงครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ